สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมเขตจะไปละนะฮะ วันนี้นะครับผมดันบังเอิญไปเจอกับเซตไอเทมหนึ่งฮะ แวนใน patch ปัจจุบันนะใครๆเขาก็เล่นสายเวทกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่านะฮะ นี่ฮะ ดู ดู โดยเซตไอเทมนี้นะฮะเด็กๆรุ่นใหม่ก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นสายเวทกันหมดแล้ว ulti ทีเดียวหาย คุณยังไม่รู้อะไรใช่ไหมฮะ ในสมัยก่อนนะฮะเซตไอเทมนี้นะครับผมเคยนิยมนำไปใช้ในเอ่อในแข่งกันด้วยนะครับผม แต่เหมือนว่าเขาจะ เปลี่ยนไอ้ลูกแก้วเหลืองๆนี่เป็นทารอนหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราเราลองไปเล่นดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ เอลสูละฮะ นี่เลย เอานี่ไปกิน นี่เอาพนิษมาด้วยเปลี่ยนก่อน นี่โดยรูเราก็จะเป็นเอ่อ จอกอไว้หกสิบสี่แล้วก็ตีเร็วยี่สิบสี่นะครับ อืมมีคีย์ตั้งเปอร์เซ็นต์หนึ่ง โอเคเรามาลองดูกันว่าเซตไอเทมในสมัยยุคเก่าดึกดำบรรพ์เนี่ย มันจะยังเล่นได้อยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะฮะ มามาดูกันเลย โฟนิกเทีย ใช่ป่าวะ เออนั่นแหละมันจะทำให้เรายืนช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อเลเวลเราเพิ่มเนี่ยเราจะได้ฟื้นฟู mana แล้วก็ เอช พี ด้วยนะฮะ จะอัพเป็นท่าหนึ่งก่อนแล้วกันจะได้เคลียร์ creep ไวๆ เนี่ยกอด creep เข้ามาแล้วก็ตีลมหา stack สีแดงไว้นะฮะ เราจะได้เคลียร์ creep แบบเร็วๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาปึ๊บหลบดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล ตีนกดีกว่า อุ้ย หาเรียกก่อนฮะ
มงมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลย
ผิดทางแล้ว ฟิกไปเลย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
โอ้ สลันสลัน
ทำไมไปตีคีบมันอ่ะเอ้ยจะหุยโอ้โหหลบไม่ทัน
มึงเล่นอะไร
อะไรของผมวะ เศร้าเลย โอ้ยนี่ก็ยิงยังเลยบ้าเอ้ย โอ้ขอบคุณครับ มา เมื่อกี้เราอ่อนให้ก่อน อุ้ย ตันอีกทีโอ้เทนสตันสวยมาก เพื่อนเรามาแล้วฮะ เฮ้ยหลบ กดขอบคุณไปทีวาร์ปก่อน คีบมาแล้ววะ มันมีลูกแก้วเหลืองละเราไม่ต้องกลับก็ได้ถ้าเลเวลเราเพิ่ม มาแล้วโอ้สวยมากสวยมากเลยสวยมากเลยโอ้โหสวยมากเลย เออโอเค อยากจะเข้าหรือเปล่าล่ะ ขโมยคีบเลยครับ อืม ตีมังกรเลยแล้วกันมา เราตีไปแล้วแล้วกันนะฮะ จะได้เร็วๆโอเค เพียนมาครับ ไม่สนใจเราตีคีบอย่างเดียว เย้ย อะไรแบบ
Hello, motherfucker.
ถึงว่า โอ้ย โอ้ย เผื่อแป๊บเดียว เผื่อแป๊บเดียว เทียนบอกไว้ใจไม่ได้นะ อยู่แป๊บเดียวเอง โอเค เรารู้แล้วว่าลิกเตอร์เขาแอบพุ่มนะฮะ เราจะไม่พยายามออกไปมั่วๆซั่วๆอีกแล้ว ให้เทนเปิดพุ่มก่อน โอเค ปลอดภัย พุ่ม L ก็อันตรายนะเนี่ย อุ้ย เรามี flick นะ flick ไป ตุ้ม เรียบร้อย หนึ่งคิว โอเค เป็นไปได้ด้วยดีฮะ เราให้ลิโป้เปิดพุ่มก่อน เข้าไปเลยครับ โอเค ปลอดภัย เฮ้ย ใครอะ stun ไป เย้ย เพนมา อู้ไถสวยไถสวย เราจะมี ulti แล้ว เราจะมี ulti แล้ว อืม สวยครับ โหเทนเล่นดีมากเลยนะครับ carry จะเก่งได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับ roam ด้วยนะฮะ นี่เนี่ย ขโมย creep เอาให้หมด ไปเราคุมพื้นที่มากๆ เราวิ่งเลย เราวิ่งแหลมเลย โอเค เราจะซื้อดาบสายฟ้านะฮะ ดาบสายฟ้าใน patch ปัจจุบันเนี่ย มันไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ ไม่เก่งแล้วนะฮะ แต่ patch ก่อนๆเนี่ย ตอนที่บัตรป่ามามาแม่โอ้โห ดาบสายฟ้า แม่งโคตรโหดโคตรอันตราย แบบ carry ไหนๆ ใครๆก็ออกกัน เอาอะไรวะ ลิกเตอร์ ลิกเตอร์อยู่ไหน กด stun รัวๆฮะ กด stun รัวๆเวลาเข้าพุ่ม ปึ๊บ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  โอ้โห stun นานจัด โอเค เรา save ชีวิตทูเลนไว้ได้นะ เอาว่ะ ยังตามไปไล่ฆ่าได้ นี่แน่ นี่แน่ นี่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  โอ้ สวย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  เรียบร้อย เจ็บมาก เจ็บมาก โอเค เขาโดนอะไรตายก็ไม่รู้ฮะ โอเค ยังไปได้ดีว่ะ เพนเขาไม่อยู่นะฮะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ แต่ยังตีอยู่ ตีเลยแล้วกัน เทนจ่าแป๊บนึง ขโมยคีปอยู่น่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาหมดเกลี้ยงเลย <laughs> ตีมังกรต่อเลยแล้วกันนะครับ ตีไปชิวๆ เอาว่าฮึดฮัดโชว์ไปแล้วว่ะ อืมแล้วมี stun แล้วก็ flicker ด้วยนะฮะจริงๆ แต่ว่าเราไม่ได้บอกเพื่อนว่าเราจะเอา อ้าว เสร็จโจรดิ ตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวไม่สนใจ ขี่มาใหม่จ้าเอ ขอตีป้อมหน่อยนะครับขอตีป้อมหน่อยนะ โอเคเจ้า อุ้ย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  เราไปช่วยโป้ก่อน เออเซฟริโป้ไปได้นะฮะ โอ้ยตันคีบอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย ตีคีบแก้เขินมาแล้วกัน เพียนจะมาแล้วฮะ ได้เฮียวงามาแล้วกันเวทครับเราไม่กลัวใคร เพียนเราก็ไม่กลัว เพียงชุดเดียวเราไม่ตายแน่นอนครับ ตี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  ตีอย่างรัวขึ้นไปกันบนก่อน โอเค ขอบคุณนะเทนเปิดให้เราทุกพุ่มเลย โอเคเราจะขึ้นเป็นฟอร์สเคปชิ้นต่อไปแล้วฮะ เอาวะสตันเปิดอ้าวแพนด้าคุง จัดการอะไรแล้วกันปิดฉาก ชิบหายแล้ว โอ้โหสวยเลย โคตรสวยเลยเทน อือ โอ้เทนเล่นดีมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้เทนนี่เราน่าจะแห้งไปตั้งนานละ เปิดมังกรต่อเลยแล้วกัน โดยเซต item ที่เราออกจะทำให้เราถึกด้วยมากๆเลยนะครับตัวเวทเวทที่มา burst เราเนี่ย จะ burst เราไม่ค่อยตายนะ โอเค แทงเราไม่อยู่เรากลับบ้านก่อนเทนอยู่ไหนเราไปด้วยครับ แล้วขโมยคีย์กลางสักหน่อยข้างล่างก็เดือดอยู่นะ โอเคเจอแพนด้าแล้วฮะ สตันไปต้ม ติดสโลแล้ว อือหลบไปได้วะเอาชิบหายแล้วป้อมบนแตกกู ขอโทษครับ ดันกลางแก้เขินแล้วกันเอาเพื่อนไม่ดันวะ ขโมยปูแทนละ โอ้ยยึกยักแล้ววะโอ้ยยึกยักอะไร โอ้ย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  อืมเป็นแวนที่แทงป้อมได้ โคตรจะอเนกประสงค์ ตีป้อมกัน กลางแตกแล้ว อืมไม่ทัน โอ้กลางยังเหลือ กลางไม่แตกครับ จะขึ้นเป็นก่อเกิดแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่า เราจะเปลี่ยนเป็นดาบคริแล้วครับผม ดาบคริเนี่ยเอามาแทนลูกแก้วสีเหลืองนะฮะ อืม เอานี่ไปกินเอานี่ไปกิน ตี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 รัวๆตีรัวๆตีรัวๆนี่ไงเรา flicker ใส่ไปเลยยัดหน้าไปเลยไม่มีคีปไปข้างบนแล้วกัน แบดบูด อยากได้ดาบอ่ะ อันไหนจะเคลียร์คีปเราเหรอ เคลียร์คีปเราเราไม่ให้หรอกนะ เอาวะ ทรงดีวะ ชนะอะไรปะเนี่ย อ้าวเขา นี่ ulti ตุบตุบตับตุบตับเรียบร้อยขอจบเกมเลยละกัน เพนมา stun ไปตุบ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 เรียบร้อยเตะตายไปอีกอ้าวเลกเตอร์มา มาอืออือ stun อืม ulti ตุ้ม เวลาแทงป๊อปออกก่อน เรียบร้อย มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะขนาดเรายังไม่ได้ดาบคีเลยเนี่ย แต่เทนเล่นดีจริงครับเทนเล่นดีมากๆเลย เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเทนละ นี่บอกแล้วเทนเขาดีจริง เขาถึงขั้นมี skin ด้วยนะเรา add เพื่อนไว้กัน กับเพื่อนขีดจำกัดสูงสุดเฉย อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วฝากกดหัวใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดอะไรของกูนักหนาวะเนี่ย โอเคยังไงก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมเขตจะไปละขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ